หลังจากที่ได้มีโอกาสได้กราบเรียนเมื่อ2วันก่อนนะครับ ว่าเรื่องของ SME เราตระหนักดีว่า SME เป็นเรียกว่าเป็นกระดูกสันหลังของระบบเศรษฐกิจไทย เป็นกลไกที่สำคัญมากนะครับที่มีผลต่อการจ้างงานในระบบเศรษฐกิจไทย แล้วก็เป็นกลไกที่จะสำคัญมากกับการฟื้นฟูการรักษาความเข้มแข็งของระบบเศรษฐกิจไทยต่อไปในอนาคต แต่ SME เป็นคำที่ใหญ่มากนะครับแล้วก็มีนิยามที่หลากหลาย มี SME อยู่หลากหลายประเภทหลากหลายอุตสาหกรรมนะครับถ้า SME ที่ต้อง ลงทุนนะครับมีพวกโรงงานต่างๆก็จะมียอดสินเชื่อที่อาจจะสูงหน่อย SME ในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวผู้ประกอบการขนาดกลางนะครับก็จะมีลักษณะของการทำธุรกิจลักษณะของการลงทุนการกู้เงินที่อาจจะต่างจาก SME ที่อยู่ในภาคพาณิชยกรรมเพราะฉะนั้นมาตรการทางการเงินที่จะต้องมาช่วยแก้ไขปัญหาของ SME ที่ได้รับผลกระทบของวิกฤตการณ์โควิดก็ต้องเป็นมาตรการที่หลากหลายครอบคลุมเช่นเดียวกันนะครับ เรื่องของการปล่อยสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำเนี่ยเป็นเพียงหนึ่งในหลากหลายมาตรการนะครับที่รัฐบาลได้ดำเนินการเพื่อช่วยเหลือวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ซึ่งผมได้กราบเรียนไปเบื้องต้นครั้งหนึ่งเมื่อ2วันก่อนนะครับว่ามีตั้งแต่การปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงการพักชำระหนี้เป็นการทั่วไปการเร่งให้ปรับปรุงโครงสร้างหนี้แล้วก็มีการใส่เงินใหม่ก็คือในเรื่องของซอฟท์โลนก็เป็นหนึ่งของกลไกการปล่อยเงินใหม่ เวลาที่พูดถึงซอฟท์โลนก็จะมีซอฟท์โลนหลากหลายโครงการนะครับเริ่มตั้งแต่ของธนาคารออมสิน มาจนถึงซอฟท์โลนของธนาคารแห่งประเทศไทย ที่เป็นหัวใจสำคัญของพระราชกำหนดที่เสนอให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาอนุมัติในครั้งนี้นะครับเพราะฉะนั้นในพระราชกำหนดฉบับนี้เนี่ยเป็นเพียงหนึ่งในหลากหลายมาตรการที่รัฐบาลได้ดำเนินการนะครับและเป็นเพียงหนึ่งในมาตรการทางด้านการเงินเท่านั้นยังมีมาตรการอื่นๆอีกนะครับที่นอกเหนือจากมาตรการทางด้านการเงิน สภาวะวิกฤตโควิดเนี่ยเป็นสภาวะที่มีความไม่แน่นอนสูงมากนะครับเป็นความไม่แน่นอนที่ไม่มีใครทราบว่าจะจบอย่างไรจะจบเมื่อไหร่ และโลกหลังโควิดจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง ความไม่แน่นอนนี้กระทบกับทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการที่ต้องวางแผนการทำธุรกิจใหม่ให้สอดคล้องกับพฤติกรรมของคู่ค้าพฤติกรรมของผู้บริโภค เป็นความไม่แน่นอนของสถาบันการเงินในการประเมินความเสี่ยงของลูกค้าในการพิจารณาการปล่อยสินเชื่อใหม่นะครับ นั้นมีอย่างน้อย4ด้านด้วยกันที่ต้องให้ความสำคัญในการออกแบบมาตรการที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการ ด้านที่1ซึ่งเป็นด้านที่สำคัญที่สุดก็คือต้องเร่งเยียวยาผู้ประกอบการและประชาชนที่ได้รับผลกระทบ ด้านที่2ก็คือต้อง รักษาความเข้มแข็งของระบบสถาบันการเงินด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องหาจุดสมดุลให้เหมาะสมเพราะว่าสถาบันการเงินถึงแม้ว่าจะพักชำระหนี้ให้กับ SME แล้วก็ให้ประชาชนเป็นการทั่วไปตามแนวมาตรการของธนาคารแห่งประเทศไทย แต่สถาบันการเงินยังต้องจ่ายดอกเบี้ยให้กับผู้ฝากเงินทุกวันนะครับด้านรายได้ไม่ได้เข้ามาแต่ด้านรายจ่ายยังต้องจ่ายให้ทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลความเข้มแข็งของระบบสถาบันการเงินด้วย วิกฤตการณ์โควิด -19 นี้จะทำให้เกิดหนี้เสียซึ่งก็จะกระทบกับเงินกองทุนของสถาบันการเงินเช่นเดียวกันนะครับ ด้านหนึ่งเราก็อยากที่จะเร่งเยียวยานะครับที่จะให้สถาบันการเงินเข้าไปดูแลลูกค้าให้มากขึ้นดูแลประชาชนมากขึ้นแต่อีกด้านหนึ่งก็ต้องคำนึงถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับสถาบันการเงินเพราะว่าถ้าสถาบันการเงินเกิดมีผลความอ่อนแอขึ้นนะครับ ก็จะไม่สามารถทำหน้าที่จะสนับสนุนการฟื้นฟูของเศรษฐกิจในช่วงต่อไปได้เมื่อสถานการณ์โควิดคลี่คลายลงนะครับ ด้านที่3ที่เราต้องพิจารณาควบคู่กันก็คือมาตรการต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินในภาวะที่มีความไม่แน่นอนสูงเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ ว่าภาครัฐจะต้องเข้ามาร่วมในเรื่องของการค้ำประกันความเสียหายโดยเฉพาะให้กับสินเชื่อ SME คล้ายๆกับกลไกของบสย.ที่รัฐบาลได้ดำเนินการมาหลายโครงการนะครับ แต่มาตรการต่างๆที่เราดำเนินการก็ต้องไม่สร้างภาระทางการคลัง ให้มากเกินไปนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวนมากได้แสดงความกังวลนะครับว่าเราไม่ต้องการสร้างภาระทางการคลังให้กับอนาคต เรื่องที่4ที่เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับก็คือจะต้องมีส่วนที่จะเอื้อให้ธุรกิจที่ได้รับผลกระทบเนี่ยสามารถปรับรูปแบบธุรกิจของตัวเองปรับตัวให้สอดคล้องกับวิธีการทำธุรกิจในโลกหลังโควิดที่โครงสร้างของเศรษฐกิจจะเปลี่ยนไปมากนะครับ ธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางหรือขนาดใหญ่ทุกคนต้องปรับตัวให้เข้ากับโลกใหม่นะครับการที่จะมุ่งแต่การใส่เงินเข้าไปอย่างเดียวโดยที่ยังไม่มีการปรับตัวอย่างเหมาะสมนะครับจะยิ่งสร้างปัญหาสำหรับอนาคตเพิ่มขึ้นไปอีกเพราะว่าถ้าธุรกิจไม่สามารถปรับตัวได้ให้เข้ากับโลกใหม่แต่ใช้เงินเป็นตัวนำในการที่ใส่สภาพคล่องเข้าไปมากก็จะทำให้หนี้มีมูลหนี้สูงขึ้นการปรับปรุงโครงสร้างหนี้หรือการแก้ปัญหาหนี้ก็จะทำได้ยากขึ้นไปอีกนะครับอันนั้นก็เป็นประเด็นในเรื่องของหลักการในภาพใหญ่ที่ขอกราบเรียนอีกครั้งหนึ่งว่าซอฟท์โลนเนี่ยเป็นเพียงแค่หนึ่งกลไกนะครับในหลากหลายมาตรการที่รัฐบาลได้ดำเนินการ ในกลไกของซอฟท์โลนเนี่ยนะครับ เน้นการปล่อยสินเชื่อใหม่นะครับผ่านลูกค้าที่มีสินเชื่อเดิมอยู่กับสถาบันการเงินอยู่แล้วนะครับ ถ้าดูในระบบธนาคารพาณิชย์และระบบการเงินทั้งหมดซึ่งรวมถึงการปล่อยสินเชื่อของสถาบันการเงินเฉพาะกิจด้วยนะครับมีลูกค้า SME ที่มีวงเงินสินเชื่อน้อยกว่า500ล้านบาทรวมกันถึง 1.7 ล้านรายนะครับ 1.7 ล้านรายเพราะฉะนั้น 1.7 ล้านรายนี้เป็น 1.7 ล้านรายที่จะได้อานิสงส์จากมาตรการอันนี้ยอดคงค้างสินเชื่อรวมกันถึง4ล้านล้านบาทนะครับผมเรียนอีกครั้งนะครับว่าสถาบันการเงินที่สามารถนำซอฟท์โลนไปปล่อยสินเชื่อให้กับ SME ภายใต้พระราชกำหนดฉบับนี้ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่ธนาคารพาณิชย์เท่านั้นยังรวมถึงสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐที่ดูแล SME ขนาดเล็กวิสาหกิจชุมชนวิสาหกิจการเกษตรและก็ประชาชนจำนวนมากที่กู้เงินไปในนามของผู้ประกอบการในนามของตัวเองเพื่อไปทำธุรกิจนะครับ ผมกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรว่าในช่วงเช้าของวันนี้มีท่านสมาชิกสภาหลายท่านนะครับได้เน้นย้ำถึงการสร้างความเข้มแข็งให้กับ SME เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่สามารถสร้างความสามารถในการแข่งขันให้กับ SME ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดิจิทัลเรื่องการตลาดเรื่องรูปแบบการทำธุรกิจใหม่ได้เนี่ยการใส่เงินเข้าไปเพียงอย่างเดียวนะครับก็จะอาจจะสร้างปัญหาให้กับ SME ในระยะยาวได้ ผมขออนุญาตกราบเรียนถึงกลไกของเรื่องของซอฟท์โลนนะครับเพราะว่าในช่วงเช้ามีท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบางท่านได้ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับกลไกนะครับอันแรกเลยคือพระราชกำหนดฉบับนี้ที่ใช้กลไกซอฟท์โลนนะครับไม่ควรเรียกว่าเป็นพระราชกำหนดกู้เงินของรัฐบาลนะครับเพราะว่ากลไกของการทำซอฟท์โลนเนี่ยเป็นการใช้สภาพคล่องของธนาคารแห่งประเทศไทยที่ปล่อยให้สถาบันการเงินในช่วงระยะเวลา2ปี เมื่อครบกำหนด2ปีสถาบันการเงินก็นำเงินส่วนนั้นเนี่ยกลับมาจ่ายคืนให้กับธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับไม่เป็นหนี้สาธารณะนะครับไม่สร้างภาระให้กับคนรุ่นต่อๆไป กลไกซอฟท์โลนนะครับมีท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตั้งข้อสังเกตว่ามีส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่2% ธนาคารแห่งประเทศไทยปล่อยสินเชื่อให้สถาบันการเงินที่0.01% แล้วก็สถาบันการเงินนำไปปล่อยต่อในช่วง2ปีแรกที่อัตราดอกเบี้ย2% ให้กับลูกค้า SME นะครับ สถาบันการเงินกลไกซอฟท์โลนตามปกติเนี่ยสถาบันการเงินเป็นคนรับความเสี่ยงด้านเครดิตนะครับเป็นคนรับความเสี่ยงด้านเครดิต ว่าถ้าเกิดกลายเป็นหนี้เสียขึ้นสถาบันการเงินก็เป็นผู้รับผิดชอบและสถาบันก็มีต้นทุนในการประกอบการ แต่ในรอบนี้เนื่องจากมีความไม่แน่นอนสูงเกี่ยวกับเรื่องสภาวะของเศรษฐกิจมีความไม่แน่นอนสูงเกี่ยวกับการระบาดของโควิด -19 นะครับรัฐบาลก็เข้ามาช่วยชดเชยความเสียหายให้บางส่วนเพื่อที่จะให้สถาบันการเงินสามารถปล่อยสินเชื่อได้เร็วขึ้นนะครับได้เร็วขึ้นแต่ถ้าสินเชื่อ SME ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นสินเชื่อ SME ที่มีหลักประกัน ถ้าท่านสมาชิกผู้แทนราษฎรได้ดูในรายละเอียดของวิธีการคำนวณหลักการการชดเชยนะครับก็จะเห็นว่าเราคำนวณการชดเชยจากสำรองที่ต้องตั้งเพิ่มขึ้นถ้าลูกหนี้มีหลักประกันกับสถาบันการเงินอัตราการชดเชยเนี่ยก็จะไม่เป็นอัตราการชดเชยที่ปรากฏอยู่ในพระราชกำหนดคือจะต่ำกว่านั้นมากนะครับเพราะว่าต้องไปหักหลักประกันที่ลูกหนี้มีกับสถาบันการเงินก่อนถึงจะมาคำนวณเงินชดเชยนะครับ และนี้เป็นมาตรการที่จะเน้นผู้ประกอบการรายเดิมนะครับเพราะว่าถ้าเป็นผู้ประกอบการรายใหม่ ที่ไม่มีประวัติการกู้ยืมเงินกับสถาบันการเงินมาก่อนนะครับสถาบันการเงินก็จะไม่ทราบความเสี่ยงก็จะไม่สามารถปล่อยสินเชื่อได้รวดเร็วแล้วก็อัตราดอกเบี้ยที่กำหนดในพระราชกำหนดก็อาจจะไม่ได้ครอบคลุมกับความเสี่ยงของลูกหนี้นะครับ ผม ขออนุญาตกราบเรียนประเด็นที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร บางท่านนะครับได้ตั้งข้อสังเกตว่า มีการปล่อยสินเชื่อที่ค่อนข้างช้าในช่วงที่ผ่านมานะครับในช่วง1เดือนที่ผ่านมานะครับ ซอฟท์โลนได้ปล่อยสินเชื่อออกไปแล้วประมาณ 58,000 ล้านบาทก็ต้องขออนุญาตกราบเรียนว่าซอฟท์โลนในเจตนาของพระราชกำหนดฉบับนี้มีวัตถุประสงค์ที่จะช่วยทั้งเยียวยานะครับเยียวยาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมที่ได้รับผลกระทบในช่วงแรกแล้วก็มีวัตถุประสงค์ที่จะฟื้นฟูด้วยนะครับเมื่อระบบเศรษฐกิจ เข้าสู่ภาวะของการฟื้นฟูในช่วงฟื้นฟูการระบาดของโรคโควิดคลี่คลายลงนะครับเพราะฉะนั้น ในระยะเวลากำหนดระยะเวลาของพระราชกำหนดนะครับก็จะมีกำหนดช่วงเวลาในช่วง6เดือนแรกของการยื่นคำขอกู้แล้วก็สามารถขยายต่อได้อีกถึง2รอบรอบละ6เดือนนะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ได้คาดหวังว่าซอฟท์โลนจะออกทั้งหมด 500,000 ล้านบาทในทันทีนะครับเพราะว่าซอฟท์โลนจะมีบทบาทสำคัญในการช่วยเยียวยา SME ช่วยฟื้นฟู SME ให้สอดคล้องกับการฟื้นฟูทางเศรษฐกิจด้วยนะครับ เรายอมรับครับว่า ถึงแม้ว่าเราไม่ได้คาดหวังว่าซอฟท์โลนจะต้องออกหมดนะครับแต่การปล่อยสินเชื่อที่ผ่านมาของธนาคารพาณิชย์และก็สถาบันการเงินเฉพาะกิจก็ช้ากว่าที่เราอยากจะเห็นเพราะว่าแต่ละสถาบันการเงินก็มีนิยามของ SME ที่ต่างประเภทกันมีความเสี่ยงที่ต่างกันมีกระบวนการพิจารณาสินเชื่อ ที่ต่างกันนะครับและมาตรการที่อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติก็มีผลกับขั้นตอนของการค้ำประกันการจดทะเบียนจดจำนองใหม่ๆหลักประกันใหม่ๆนะครับแล้วก็ลูกหนี้บางส่วนก็ยังไม่อยากขอหนี้เพิ่มเติมในช่วงเวลาที่สถานการณ์โควิดยังไม่ชัดเจนแล้วก็แนวทางการปรับตัวก็ยังไม่ชัดเจนนะครับผมกราบเรียนท่านประธานสภาอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามาตรการทางการเงินเนี่ยมีหลากหลายมาตรการที่จะเข้าไปดูแลในส่วนของ SME นะครับ มาตรการทางด้านการเงินนะครับก็รวบรวมอยู่ในเว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับและที่สำคัญที่สุดอีกด้านหนึ่งก็คือต้องส่งเสริมให้การเร่งการปรับปรุงโครงสร้างหนี้โดยเร็ว มีขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรผ่านไปยังท่านสมาชิกสภานะครับที่มีคำถามเฉพาะเจาะจงในบางเรื่องและอาจจะมีประเด็นที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงนะครับ มีท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้อภิปรายว่าการที่ปล่อยสินเชื่อออกไปนะครับในช่วง 6 เดือนที่บอกว่าผ่อนไม่เรียกเก็บดอกเบี้ยในช่วง 6 เดือนแรกให้นับตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2562 นะครับซึ่งแปลว่าเดือนหน้าก็จะครบ 6 เดือนแล้วนะครับผมขออนุญาตเรียนข้อเท็จจริงว่าถ้าดูในพระราชกำหนดมาตรา 9 อนุ 2 เนี่ยจะเขียนไว้ชัดเจนว่าไม่เรียกเก็บอัตราดอกเบี้ยจากผู้กู้เป็นระยะเวลา 6 เดือนแรกนับแต่วันที่ประกอบวิสาหกิจได้รับสินเชื่อเพิ่มเติมนะครับคือนับจากวันที่ลูกหนี้ได้รับเงินไม่ใช่วันที่ 31 ธันวาคม 2562 ประการที่ 2 ในเรื่องของการกระจายตัวนะครับก็มีท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหลายท่านได้ตั้งข้อสังเกตว่าอันนี้จะเป็นการปล่อยให้กับลูกหนี้รายใหญ่หรือกลุ่มนายทุนเท่านั้นหรือไม่นะครับ ในซอฟท์โลนที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้อนุมัติไปในรอบ 1 เดือนที่ผ่านมายอดรวม 58,208 ล้านบาท รวมลูกหนี้ 35,217 ราย เฉลี่ยรายละ 1.65 ล้านบาทนะครับ 1,650,000 ล้านบาท ร้อยละ 51 นะครับของลูกหนี้ที่ได้รับ วงเงินไปนะครับเป็นธุรกิจขนาดเล็กที่มีวงเงินเดิมนะครับไม่เกิน 5 ล้านบาท และอีกร้อยละ 23 เป็นธุรกิจที่มีวงเงินเดิมอยู่ระหว่าง 5 ล้านถึง 20 ล้านบาท เพราะฉะนั้นร้อยละ 74 ของที่เราอนุมัติไปทั้งหมดนะครับเป็นลูกหนี้ที่มีวงเงินไม่สูงกว่า 20 ล้านบาท ร้อยละ 71 เป็นลูกหนี้ที่อยู่ในต่างจังหวัดนะครับและธุรกิจท่องเที่ยวที่เป็นธุรกิจที่ เราต้องยอมรับกันว่ามีความเสี่ยงสูงก็ได้รับการจัดสรรวงเงินซอฟท์โลนไปแล้ว 5,100 ล้านบาทนะครับ ในหนังสือเวียนที่ผมได้มีถึงผู้จัดการของธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งและก็สถาบันการเงินเฉพาะกิจทุกแห่งนะครับได้เขียนไว้ชัดเจนว่าขอให้ทุกสถาบันการเงินให้ความสำคัญกับผู้ประกอบวิสาหกิจขนาดย่อมและผู้ประกอบการในส่วนภูมิภาคที่มีข้อจำกัดในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนหรือยังไม่ได้รับความช่วยเหลือจากแหล่งใดมาก่อนเป็นลำดับแรกนะครับ อันนี้เป็นหัวใจสำคัญนะครับรวมถึงต้องไม่มีลักษณะเป็นการให้สินเชื่อเพิ่มเติมแก่ลูกหนี้ในกลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่ที่มีศักยภาพและความสามารถในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้จากหลายช่องทางอยู่แล้วอันนี้เราตระหนักดีว่าในพระราชกำหนดที่กำหนดว่านิยามของ SME สำหรับเฉพาะในเรื่องนี้นะครับ จะใช้ว่าไม่มีวงเงินกับสถาบันการเงินแห่งใดแห่งหนึ่งเกิน500ล้านบาทก็เพื่อที่จะให้มีการดำเนินการได้รวดเร็วเพราะว่าถ้าต้องไปพิสูจน์การจ้างงานก็ดีพิสูจน์ยอดสินเชื่อรวมที่มีกับสถาบันเงินต่างๆก็ดีนะครับก็จะใช้เวลาค่อนข้างนานในสภาวะที่การเดินทางนะครับการเคลื่อนไหวต่างๆก็ทำได้ยากในช่วงที่มีการระบาดของโควิด -19 แต่ธนาคารแห่งประเทศไทยจะติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับและเราก็ได้มีหนังสือเวียนที่กำชับสถาบันการเงินทุกแห่งให้ปฏิบัติตามเจตนารมณ์ของพระราชกำหนดนะครับ อันประเด็นสุดท้ายครับผมอยากขอกราบเรียนท่าน ประธานสภาผู้แทนราษฎรผ่านไปยังท่านสมาชิกสภาที่ได้อภิปรายไว้นะครับว่าข้อมูลที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือข้อมูลของการพักชำระหนี้ให้กับ SME ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญอีกอันหนึ่งที่อยู่ในพระราชกำหนดนี้นะครับมี SME จำนวนประมาณ 1,50,000 รายนะครับที่ได้รับประโยชน์จากการพักชำระหนี้เป็นการทั่วไปเป็นเวลา 6 เดือนท่านจะเห็นว่าพระราชกำหนดฉบับนี้มีเจตนาที่จะช่วย แก้ปัญหานะครับผ่อน บรรเทาภาระการชำระหนี้ให้กับผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะครับ ท้ายที่สุดนะครับมีประเด็นที่ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้อภิปรายและแสดงความกังวลว่าอาจจะมีผู้ประกอบการรายใหญ่ที่ได้ประโยชน์จากซอฟท์โลนและนำเงินซอฟท์โลนซึ่งอัตราดอกเบี้ยต่ำไปปล่อยต่อให้กับ SME รายอื่นนะครับเพื่อกินส่วนต่างของอัตราดอกเบี้ยผมขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรผ่านไปยังท่านสมาชิกสภาว่าถ้าท่านมีหลักฐานมีข้อมูลนะครับขอความกรุณาช่วยแจ้งให้ธนาคารแห่งประเทศไทยทราบนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยจะรีบดำเนินการนะครับสอบสวนและถ้าพบว่ามีความผิดในกรณีนั้นจริงเราก็จะลงโทษสถาบันการเงินและเรียกคืนเงินซอฟท์โลนด้วยเพราะถือว่าเป็นการดำเนินการที่ขัดกับเจตนารมณ์ของพระราชกำหนดและเป็นการดำเนินการที่ไม่ระมัดระวังครับกราบขอบพระคุณครับ
ขอบคุณท่านผู้ว่าการ <coughs> วิรไทครับ